สวัสดีวันแม่แห่งชาติ มาเข้าครัวทำกุ้งนิ่มกันต่อ ไม่ต้องปอกเปลือกใช้วิธีการผ่าจุจุเป็นกุ้งบ่อนะไม่ใช่กุ้งทะเล
หรือจะผ่าแบบไม่ต้องใช้เคียงก็ได้ค่ะ แต่มีดจะต้องคมระดับหนึ่งนะ
รีวิวกระทะที่ใช้งานมากว่าหนึ่งปี
ข้างล่างนะคะก็จะมีสภาพตามการใช้งานเป็นคราบที่โดนไฟมั่งโดนน้ำแกงฮอกมั่งขับน้ำมันมั่งดำจับก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมค่ะ ส่วนข้างหน้าก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะ กระทะหินไม้ฟานอีโควินค่ะ ก็จะเจียวหอมกระเทียม จากนั้นก็ใส่กุ้งไปนะคะ แล้วก็ปิดฝ้าค่ะ เขาก็จะมีรูระบายอากาศตรงนี้นะคะ ฝ้าก็จะใสแต่มีข้อเสียค่ะ ก็คือมันจะมีน้ำหนักที่เยอะมาก แต่ไม่ติดกระทะจริงๆ ใช้งานมาแบบหนึ่งปีก็คือไม่ผิดหวังเลยจริงๆค่ะล่าสุดเชื่อมฟักทองไม่ไหม้เลยค่ะ แล้วมาเมนูทอดกุ้งนะคะ ก็จะไม่มีรอยแบบไหม้ติดกระทะเลยค่ะ เห็นไหมคะ กระทะก็ยังใส่แววเหมือนเดิม แล้วเขาทำจากหินไม้ฟานเป็นหินทางการแพทย์อะค่ะดีต่อสุขภาพด้วย มีการเคลือบถึงห้าชั้นนะคะนำความร้อนได้ดีด้วยก็คือเวลาที่เราเปิดแก๊สใช่ไหมคะ มันก็จะร้อนเร็ว อีกหนึ่งตัวเลือกเทมะแนะนำเลยนะคะ ว่าใช้ดีแล้วดีต่อสุขภาพพิกัดในตะกร้านะคะ